ว้าว แม่สวยจังเลย
ครับผม อุ้ยเห็นไหม สู้กันใหญ่เลย พ่นไฟสู้กันครับ
แม่มัน FarisFun Channel ที่น่า
ฮ่าวันนี้น้องฟาริสมาทำอะไรครับ
เรามาดูไม่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์พ่นไฟสีขาวนะครับ
ว้าวอุ้ยตัวไหนพ่นไฟได้บ้างครับ
ตัวนี้กับตัวนี้
สองตัวใช่ไหม
อีกตัวหนึ่งอ่ะมันพ่นไม่ได้ครับ
โอ้ครับอยากรู้จังเลยพ่นไฟเป็นยังไง ไหนดูตัวแรกสิครับ เปิดให้แม่ดูหน่อยสิ ว้าวเดินไปไหนเนี่ย อุ้ยนี่ไดโนเสาร์ด้วยเหรอ นี่น้องฟาริสเลียนแบบไดโนเสาร์นะ
เย้เข้าเป็นชัยแล้ว
อุ้ยเดินไปไหนเนี่ย ว้าวตัวนี้สวยจังเลยไหนให้แม่ดูสิ
เขาจะเปิดในดูนะครับ
ครับผมมีปีกด้วยนะ อุ้ยเดินได้เหมือนกัน ว้าว ว้าวตัวนี้ใหญ่จังเลย อุ้ยสวยนะ นี่
ดูนะ
หัวสีดำด้วยพ่นไฟได้ไหมครับตัวนี้
ได้เหมือนกันครับ
โอ้ได้เหมือนกัน
อุ้ยอ้วนหน่อย
ว้าวมีหัวเรืองแสงสีเขียวด้วยเห็นไหม นี่เดินมาหาน้องฟาริสแล้ว พ่นไฟสวยไหมครับ
ให้มันกินนิ้ว
กินนิ้วน้องฟาริสเลยเหรอ ระวังนิ้วขาดนะ
ไอ้นิ้วขาดแล้ว
อุ้ย <laughs> ไหนดูซิเป็นแผลเปล่า
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ไหมครับ
ครับผม อู้พ่นไฟใส่กันแล้ว
เท่ากันน่ะ
อุ้ยพ่นไฟใส่กันแล้วใช่ไหมครับ ว้าวไฟนี่อันตรายไหมครับ
ไม่อันตรายครับมันเป็นน้ำครับ
เพราะว่าเป็นไอน้ำใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไม่อันตรายเด็กเล่นได้แต่ถ้าไฟจริงๆได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ครับผม โอ้ ต่อสู้กันแล้ว
โอ้ยพ่นไฟพ่นไฟ
ใช่ครับดูสิ
วันนี้ไฟขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องน้องฟารินนะครับ สวัสดีครับ
เย้ เย้